สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเอกวรพลจากช่องเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถกระบะในราคาสุดประหยัดสมรรถนะการใช้งานถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวนะครับกับค่าตัวแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับ MAZDA FIGHTER คันนี้นะครับผมคันนี้เป็นตัว model year ปี สองพันห้า สองพันหก นะครับปีไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ คันนี้ถือว่าได้รถที่สภาพสมบูรณ์สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะฮะรถบ้านแท้ครับน็อตเนิร์ดแทบไม่ขยับกันเลยทีเดียว อี พี นี้คลิปนี้เดี๋ยวพาดูรายละเอียดโดยรอบของคันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้จริงๆติดตามให้จบใน อี พี นี้แล้วกันครับผม เริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับผมโฉมนี้ถือได้ว่าเป็นโฉมที่ขายดีอีกหนึ่งโฉมของกระบะในค่ายของ Mazda เลยก็ว่าได้นะครับ กันชนหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เป็น model year ปี สองพันห้า สองพันหก นะครับปีไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับพาชมรอบนอกก่อนนะครับสีสวยรอบคันเลยนะครับคันนี้ สีเทานะฮะ เทาควันบุหรี่นะครับเทาเข้มๆนิดนึงนะฮะ อ่าสีสวยรอบคันรถได้สวยเดิมบางทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับผม ด้านท้ายก็จะรูปทรงประมาณนี้นะฮะดีไซน์ลักษณะนะครับจะออกเป็นกระบะที่มีความโค้งมนนะครับ ดูเนียนตาขึ้นเยอะเลยนะฮะจะไม่มีพวกเหลี่ยมพวกสันละนะฮะ จะเป็นโค้งมนนะครับลักษณะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับรูปทรงนะฮะสำหรับ MAZDA FIGHTER โฉมนี้นะครับผม อ่านี่ครับผม ภายนอกสีสวยทั้งคันสีเต็มรอบคันเลยนะฮะ สีเต็มรอบคันเลย อ่ามุมนี้หล่อๆครับ ตำหนิก็จะมีบริเวณกันชนหน้าบริเวณนี้นะครับ อ่านิดหน่อยครับผมนอกนั้นก็เต็มร้อยเลยครับผม โดยรวมสีรอบคัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพเลยทีเดียวนะครับมีแค่กันชนหน้านิดเดียวครับมุมนี้ครับ รถได้สวยเดิมบางครับ ภายนอกสวยนะครับ บางๆเลย อ่าดูยางต่อนะครับยางเต็มสี่เส้นเลยนะครับคันนี้พิเศษคือได้ยางใหม่เลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ยางใหม่สี่เส้นของดันลอปนะครับ อ่าเลขคัสซีบริเวณนี้นะฮะ อืม สีสวยบางทั้งคันครับ รถไม่มีชนหนักเลย อ่าครับผมยางหลังดอกเต็มๆนะฮะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม คัสซีสวยช่วงล่างดีนะครับคันนี้ อ่าพาดูคัสซีนิดนึง ครับผม สวยเดิมทั้งเส้นเลยนะครับ อ่าช่วงล่างถือว่าโอเคครับ นี่ด้านท้ายนะครับผมเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูเลย รถไม่มีผุเลยนะฮะกระบะไม่ผุเลย ท้ายเดิมครับ ท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ อืมนี่ครับผม ท้ายเดิมไม่มีชนเลย ซ้ายขวานะครับปกติเลยนะฮะ กระบะ liner สวยๆครับ อ่าไม่มีผุนะครับ สีสันเต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม เก้าสิบ เกือบร้อยเลยครับ อ่า อ่าเพิ่มเติมคือติดฟิล์มมาแล้วนะครับเป็นฟิล์มซูเปอร์เซรามิกนะครับรอบคันเลยบานหน้าเต็มนะฮะ สวยงามเลยนะ โอเคครับผมพาดูภายใน interior ภายในกันต่อเลยครับ คันนี้จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวกระจกไฟฟ้านี่ติดมาล่าสุดเลยนะฮะ ทางร้านประดับยนต์แจ้งว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลื่อนกระจกนะเพราะว่าฟิล์มยังไม่แห้งสนิทดีนะครับผม รถเดิมครับคันนี้ปรับข้างไฟฟ้านะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า interior ภายในถือว่าสวยงามเลยนะครับคันนี้ คอนโซลสวยครับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับจากโรงงานเลยนะฮะ ภายในสวยครับผมบานหน้าเต็ม เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยระบบแอร์ใช้ได้ปกติครบนะฮะพวงมาลัยสวยๆนะครับใส่ชุดหุ้มมาดำด้ายแดงนะครับ รวมไปถึงในส่วนของเบาะด้วยนะครับ ดำขอบแดงเหมือนกัน เบาะชุดหุ้มแบบสวยงามเลยครับผม อืมเดี๋ยวพาดูแคปหลัง แคปหลังก็โอเคนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็ยังโอเคสวยงามครับสะอาดสะอ้านเนียนๆเลยครับ เอกสารครบเล่มพร้อมโอนเลยนะครับผม ชุดโอนครบครับ ภายในถือว่าสวยงามเลยครับ ถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับ MAZDA FIGHTER คันนี้ครับผม โอเคนะ เบาะสวยๆเนียนๆนะครับ อ่า โอเค ไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยแล้วกันนะครับคันนี้ห้องเครื่องก็ค่อนข้างที่จะ ผมให้สวยนะ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยอะ <laughs> อย่าว่าคุยอย่าว่าโม้นะฮะเดี๋ยวพาดูเลยนะครับเพราะว่า คันนี้ห้องเครื่องเดิมจริงๆครับ ห้องเครื่องเดิมจริงๆอ่าแบบเทคเดียวไม่มีตัดต่อนะครับเหมือนเดิมครับอ่ามือสั่นนิดนึง นี่ครับห้องเครื่องเดิมๆของ MAZDA FIGHTER ครับ ให้ เก้าจุดห้า เลยนะ เต็มสิบเนี่ยห้องเครื่องคันนี้อ่าไล่ดูที่คันหน้าก่อนเลยครับ คันหน้าเดิมๆครับ คันหน้าเดิมๆเลยน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่แกะเลยครับ อืม ซุ้มซอกเดิมแน่นอนครับคันนี้กาวเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมเนี่ยห้องเครื่องแห้งๆเลยครับไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ เป็นเครื่องยนต์สิบสองวาล์วนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า สิบสอง วาล์วนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะฮะ ประมาณนี้นี่ น็อตฝาไม่ขยับ ซุ้มซอกเดิมอย่างที่แจ้งไปนะครับ เครื่องแห้งๆเลยอ่ะเดี๋ยวพาดูชัดๆช้าๆ เครื่องแห้งจริงครับ แห้งๆเลย อืมสวยงาม ฝากระโปรงก็ของเดิมนะครับ ถือว่าห้องเครื่องสวยมากครับคันนี้ เดิมๆครับผม โอเคครับ นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์ ดับเบิลยู แอล นะครับ สองจุดห้า ดีเซลนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องต่อเลยแล้วกันครับผม รุ่นนี้ต้องเผาหัวนะครับตอนเช้า เผาหัวนิดนึงนะครับประมาณสามครั้งนะในในส่วนของตอนเช้านะครับ อ่าวิธีการเผาหัวเดี๋ยวผมอธิบายเลยแล้วกัน ก็คือเราบิดสวิตช์กุญแจขึ้นนะครับมันจะมีไฟขดลวดนะครับด้านอ่าด้านขวามือเมื่อสักครู่นี้นะฮะสีส้มๆ ให้ไฟขดลวดดับนะครับ สักสามครั้งอ่าหนึ่งเนาะต่อไปครั้งที่สอง ไฟขดลวดดับ อ่า ต่อไปครั้งที่สาม เอาสักสามครั้งนะครับตอนเช้าโอเคไฟขดลวดดับแล้วก็สตาร์ทได้เลย อ่า อ่าติดครับ
แอร์เย็นจริงๆคันนี้อ่ะเปิด แอร์ ต้องมาลองครับต้องมาลองวิ่งใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ ประมาณนี้ครับผมติดมือใช้ได้นะครับ ระบบเกียร์คันเกียร์ปกตินะฮะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโลนะครับเก้าหมื่นหลักร้อย อ่าถือว่าวิ่งน้อยนะรถปีสี่เก้าตอนนี้ปีหกเจ็ดแล้วนะครับ รถกี่ปีอะปีสี่เก้าตอนนี้ปีหกเจ็ดรถสิบแปดปีครับผมอ่ารถสิบแปดปีวิ่งแค่ แสนเก้าตกวิ่งปีละหมื่นกว่าโล
หมื่นหมื่นโลนิดๆนี่ครับ
โอเคครับไปฟังเสียงเครื่องกัน
ในส่วนของเสียงเครื่องยนต์ ดับเบิลยู แอล นะครับ ก็จะดังประมาณนี้ครับเครื่องยนต์สิบสองวาล์วนะครับผม บล็อกนี้จะใช้ใน กระบะยุคนั้นนะครับจะมีค่ายของ Mazda แล้วก็ Ford นะครับใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ร่วมกันนะครับเครื่องยนต์ ดับเบิลยู แอล สิบสอง วาล์วตัวนี้ใช้ร่วมกันนะครับผม แรงม้าผมจำ ไม่ค่อยแม่นนะน่าจะประมาณแปดสิบสองแรงม้านะ อ่า นี่ครับเครื่องยนต์ ดับเบิลยู แอล เสียงเครื่องประมาณนี้นะครับผม ไม่อายครับ ไม่พุ่มไม่อายนะครับเครื่องยนต์ดีมาก ระบบน้ำปกตินะครับไม่ขาดไม่หาย นี่ครับผม เติมมาซะเต็มเลย <laughs> โอเคครับ วิ่งทางไกลได้สบาย คันนี้ผม test มาแล้วนะฮะ อ่ะ ป้ายเบี้ยวนิดนึง คันนี้ผม test มาแล้ว ผม test มาแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าโลวิ่งทางไกลมาถือว่าผ่านเลยนะฮะ ความร้อนปกติประหยัดน้ำมันมากวิ่งทางไกล อ่ะเดี๋ยวให้ดูป้ายทะเบียนด้วย คันนี้เป็นป้ายจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่า เป็นป้ายจังหวัดอุบลราชธานี โอเค เอกสารครบเล่มพร้อมนะครับ ภาษีไม่ขาดต่อให้ถึงปี หกแปด เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ MAZDA FIGHTER คันนี้ ท่านใดสนใจนะครับ แวะดูรถจริงทดลองขับได้ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีได้เลยครับผม ในส่วนของราคาจำหน่ายนะครับสำหรับเจ้า MAZDA FIGHTER คันนี้นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม รถบ้านสภาพสวยคันนี้นะครับ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้นะฮะ ทางเรารวมโอนกรรมสิทธิ์เข้าชื่อให้นะครับ จัดการโอนกรรมสิทธิ์เข้าชื่อให้เรียบร้อย รวมไปถึงบริการส่งฟรีถึงบ้านเลยทีเดียวนะฮะ จะส่งให้ฟรี โอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรี ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรกลิงกลางโทรเข้ามาคุยกันได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองนะครับ โอนให้จะส่งให้ในราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับ MAZDA FIGHTER คันนี้แล้วก็ราคาเบาๆนะครับผมเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องเอกอุบลรถสวยของเราไว้ด้วยนะครับในทุกๆช่องทางครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ติดตามกันได้ครับว่าผมจะมีรถสวยๆรุ่นไหนมานำให้ดูมานำให้ชมกันอีกนะครับผมติดตามกันไว้ได้เลยนะครับในทุกช่องทางของเอกอุบลรถสวย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าลาไปก่อนกับ MAZDA FIGHTER คันงามคันนี้สำหรับ อี พี นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยๆ